สวัสดีครับ วันนี้เข้าสู่ช่อง PEE 09 นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวโปเกม่อน EP 2 ที่กด เราจะเริ่มจากโปเกม่อนที่น่าสนใจของผม เริ่มจากสองตัวแรกคือ Thunder and Mewtwo Y ถ้าคุณไม่เห็นว่ามันโศกเศร้าขนาดไหน แต่มิวทูอะ นี่ มันเศร้ามากเลย เศร้าจัง ต่อไป Thunder ถ้าคุณไม่เห็น ผมจะให้ดู นี่ไม่เห็นรอยไหม เห็นรอยไหม เห็นรอยไหม นี่ไงรอย รอยเนี่ย เห็นเนี่ย ขาแดงดูนะ เนี่ยนกขาด ออร่า เดี๋ยวไม่ทำออร่าหรอก ต่อไปนิโดแลนเพศชาย เพราะผมทำนิโดแลนเพศเมียไปแล้ว นี่ ผมคลิปนี้ผมจะไม่บอกค่านะครับ ผมขี้เกียจพูด ผมแค่พูดแค่ชื่อ อันนี้อาเบรก โปเกมอนที่เราแกงเราเกตแม่งอยู่หาพ่อมึงเหรอ เออ ขอโทษนะครับ ถ้าพูดคำหยาบ ถ้าผมไม่มองกล้องก็ขอโทษนะครับ ต่อไป บูจาบูร่างสามเป็นธาตุไฟนะครับ รูรูรูเกียร์ ธาตุน้ำบินได้ แต่เป็นกูจัก ต่อไปตัวนี้ผมไม่รู้ชื่อนะครับ ถึงผมจะไม่รู้มันธาตุเหล็ก ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ นี่เห็นไหม มันโมเดลผิดพลาดแค่หัว ต่อไปตัวที่เจ็ด เฮ้ย ตัวที่แปด จิงก้า ธาตุผี ต่อไปสองพี่น้อง ไข่แดงไข่ฟ้า มีแต่เทพดีๆ พึ่งเด่นสดๆ หน้าลาติอาร์ต ลาติออสนะครับ เพศเมีย นี่ลาติอาร์ต สองตัวนี้ ลาติออส ลาติอาร์ต คลิปนี้ก็จะเหมือนคลิปเมื่อกี้นะครับ รีวิว นี่ลาติอาร์ต นี่ลาติอาร์ต ได้ทำยังไง ต่อไปรูจาบู เฮ้ย รูจาบูวะ ไม่รู้ ผมถ้าพูดชื่อผิดก็ขอโทษครับ นี่ ชิบหาย ไม่ดูแลเพศชาย ผมไม่ค่อยจำชื่อได้ ผมขี้เกียจจำชื่อ เข้าใจไหม นี่ นี่ นี่เห็นไหม ไอ้กระจกกูจะแตก ต่อไปตัวอะไรวะ อาราบ็อกนะครับ นี่งูธาตุพริก อาชบ็อก ต่อไปมิวทูไว มิวทูไวมิวทูไวมิวทูไว มิวทูไว ตึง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  ถ้าผมตัดต่อผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ ทันเดอร์เทพนะครับ นี่ ต่อไปตัวสุดท้ายแล้วจะจบคลิปแล้ว เจ๋งกา ก็จบหมดแล้วครับว่าผมขอสวัสดีครับ และลาไปก่อนนะครับกับ คลิปรีวิวโปเกม่อน EP 2 ลาก่อน